สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนแต่งตัวแบบเรานะคะแล้วก็กดไปที่อวตารของเราก่อนเลยนะคะพอเรากดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เรานะคะกดไปที่ Marketplace นั่นเองนะคะ แล้วก็คือให้เราไปซื้อตัวละครเป็น เดี๋ยวเราไปดูที่ปรับแต่งกันก่อนเลยนะคะ กดไปที่ปรับแต่งกันเลยนะคะ พอเรากดมาที่ปรับแต่งเสร็จแล้ว แล้วก็กดมาที่ตัวละครแล้วก็กดคำว่าซื้อแล้วนั่นเองนะคะพอเรากดเสร็จแล้วแล้วก็ให้เลือกตัวละครตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วกดคำว่าสลับเนี่ยมันก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดมาที่คำว่า ศีรษะและร่างกายนะคะ แล้วก็กดมานะคะ แล้วก็เลือกคำว่าผมนั่นเองนะคะ พอเรากดทำเสร็จแล้วเราก็เลือกทรงนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยทรงเนี้ย ทรงเนี้ย เออ แล้วก็ให้เราเนี่ยปรับสีผิวให้มันเป็นสีผิวแบบนี้ก็ค่ะ ก็คือให้ลำตัวมันจะเป็นสีขาว แล้วก็ส่วนแขนส่วนขามันจะเป็นสีเนี้ย มันจะเป็นสีเนี้ย สีตรงนี้สีตรงนี้มันที่มันอยู่แถบเขียวอะแล้วก็กดมาที่ศีรษะแบบคลาสสิกนั่นเองนะคะ แล้วก็กดมา ให้เรากดมาที่ Women Head กดไปมันก็จะไม่มีศีรษะใช่ไหม แล้วก็ใบหน้าแบบคลาสสิกนั่นเองนะคะเรากดแล้วก็นี่ กดแบบนี้แล้วก็อัดอยู่เลยมันยังอัดเลยอ่ะ เนี่ยกดกดแล้วก็กดอย่างเงี้ยให้ขามันจะเป็นแบบเนี้ยเรากดไปแล้วก็กดมาที่คำว่าโครงสร้างแล้วก็กดตรงเนี้ยให้มันให้มันสูงมาเนี่ยสูงมาเนี่ยแล้วจากนั้นเราก็กดตรงสูงสูงประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วก็กดขนาดทรงแล้วก็เสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าให้เรากดมาที่เสื้อเชิ้ตแบบคลาสสิกนะให้เรากดมาที่เสื้อผ้าตรงนี้พอเรากดแล้วก็กดคำว่าเสื้อยืดแบบคลาสสิกนั่นเองกดแล้วเราก็จะ มันจะเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ เราจะเอารูปแบบนี้นะทุกคนนี่จะเป็นรูปแบบนี้ ส่วนกางเกงไม่ต้องใส่นะแล้วก็กดมาที่ แอนิเมชันนะ ซึ่งเราก็จะใช้อันนี้เลยนะคะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้นะคะเพราะว่า หาซื้อได้นะคะเดี๋ยวเราจะไป หาสอนซื้อนะคะก็คือท่านั่นแหละ วันนี้ไม่ค่อยสบายนิดหน่อย นะคะ ถ้ากระโดด นะ ถ้าปีนถ้าว่ายน้ำก็ เอาอันแรกเลยนะ โอ้ยแหลกแหลก จะแหลก แหลกอ่าต่อไปกดไปที่ไอเทมเสริมนะค่ะให้เรากดไปที่คำว่าใบหน้า โอเคแล้วก็กดตรงนี้นะ กดที่ศีรษะแล้วก็กดตรงนี้ โอเคแล้วก็ให้กดไปที่ ขีดซับขีดตรงนี้แล้วก็กดไปที่หมวกมันจะเป็นหมวกใช่ไหม เออให้เรากดตรงแว่นนะ แว่นที่เราใส่อยู่แล้วก็ มันจะให้เราปรับแต่งมันเนี่ยเออ ก็จะให้เราปรับแต่งนะ อืมแล้วก็ เนี่ยปรับตามใจชอบเราเนี่ย อ่ะแล้วก็กดคำว่าปรับใช้พอเราปรับเสร็จแล้วเนี่ย จะถามว่า ชุดนี้เนี่ยคือเสื้อผ้าแบบ อย่างเงี้ยมันจะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือว่า เสื้ออะไรก็ได้มันจะเป็นลายลายเสื้อใช่ไหมก็คือก็จะมีธงประเทศไทยอยู่อะก็คือเราไปปรับลองเองอยู่นะ ก็เสร็จแล้วนะคะนี่เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วน่ารักไหม จบแล้วนะคะบ๊ายบาย